สายปิ้งย่างเกาหลีมาทางนี้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแล้วหมูที่นี่คือดื้อมาก
อิ่ม
มีให้เลือกเยอะสุดๆ
มาก
ไข่ตุ๋นเอย corn cheese เอยสั่งมาเลยไม่อั้นสั่งมาเลยแบบจุกๆวันนี้เรามากันที่ร้านเดอะอันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่สาขาเดอะไนท์เซ็นเตอร์ดีวานนท์โชคดีมากมีโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมมาสี่จ่ายถูกกว่าปกติจ่าย
วัน แล้ว ปกติ
หนึ่งห้าหนึ่งหก ลดเหลือเพียง หนึ่งสองเก้าเก้าคุ้มแล้วคุ้มอีกเอาที่ไหนมาไม่คุ้มถ้าใครถ่ายรูปเช็คอินก็รับไปเลยกุ้งสดกับกุ้งดองตัวใหญ่ๆบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มแบบนี้แล้วลายอาหารที่นี่คืออลังการมากจ้ะแม่
คุ้ม แล้ว แล้ว ของ
ทอดไก่ทอดเกาหลีคือเลิศรสชาติเหมือนไปกินที่เกาหลีแท้ๆ
รส ต๊อกบก
กิจับแชร์ซุปเอยอะไรเอยทุกอย่างมาครบสดผลไม้เครื่องเคียงกิมจิไอติมเครื่องดื่ม
ผัก
refill ทุกอย่างจบในราคาเดียว
ครบ
สามเจ็ดเก้า ไม่บวกเพิ่มอยากจะบอกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยแกเอ้ยน้ำจิ้มก็มีให้เลือกตั้งสี่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างแซ่บเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เกาหลีที่ต้องมาซ้ำอีกแน่นอนบรรยากาศในร้านคือเกาหลีเกาใจสุดๆใครที่ดูแล้วอดใจไม่ไหวแท็กเพื่อนแท็กแฟนไปกินแบบด่วนๆนี้เขามีสามสาขาใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลยจ้า
แล้ว น้ำ บรร ตอน